ตามมาตามมา
ได้บรรยากาศไหมได้บรรยากาศไหม
ถ่ายวิดีโอ
โอ้อัดวิดีโอเหรอ
<laughs> ถ่ายวิดีโออยู่
วิดีโอ น่ารักอ่ะ สวยอ่ะ
<laughs> ใครไปทำท่าไม่ให้ผ่าน
ผ่านมาจะได้ดี
และ
ว่าเอาท่าพ่อ ควรเมื่อกี้สวยจังเลยไม่ทันเลย
เดี๋ยวก็สินั่งอยู่ซื่อๆตัวบ่มานี่ก็ขาดรสชาติ